กลับมาอีกครั้งกับ The Unexpected Journey ทริปสุด Exclusive ของการรวมตัวกันระหว่าง Yamaha Rider Club และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่จะชวนทุกคนไปขี่เลียบโขงเบิ่งดาวกันครับ ครั้งนี้เรายกทีมไปกันถึงชายแดนริมฝั่งโขง เมืองที่เต็มไปด้วยวิถีชีวิตพื้นบ้าน ศาสนาและวัฒนธรรม Yamaha จะจัดทริปแบบไหนไปชมพร้อมๆกันเลยครับ จุดพักแรกของเรา ลานเบิ่งดาว หรือลานพญานาค เป็นแลนด์มาร์คที่ใหม่ของหนองคาย มาถึงแล้วครับ อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่ต้องเช็คอิน
สิมาเที่ยวสนุกสนานแล้วก็ยังได้บุญเนาะพี่มาทริปกับยามาฮ่าครับผมบ่เคยมาก็ต้องมาครับผมรับรองประทับใจอย่างแน่นอน
ได้ชมวิวอิ่มบุญกันเรียบร้อยแล้ว ไปทานอาหารกลางวันกันครับ มาฝั่งอีสานทั้งที เขาเลยจัดขันโตกชุดใหญ่มาให้เราได้ทานกันครับ ทานไปชมวิวไป ได้ feel ดีจริง ๆ ครับ แวะล่องเรือเที่ยวกันต่อไป แก่งคุดคู้ ดื่มด่ำกับธรรมชาติริมฝั่งโขงกันครับ ชมภาพพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าสวยๆไปแล้ว บอกเลยครับว่าทริปของวันนี้ยังไม่จบง่ายๆแน่นอน ครั้งนี้เราได้ที่พักเป็นสไตล์ glamping กันครับ ดูเหมือนเต็นท์แต่ข้างในสะดวกไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ
เป็นแรกของแฟนครับ ไม่เคยซ้อนมอเตอร์ไซค์ไกล
ครั้งแรกเลย มีคนดูแลตลอดทางนะครับ มันรู้สึกแบบมันปลอดภัยอะครับ
ที่เราดูในรูปกับที่เรามาเจอของจริง มันยิ่งกว่าที่คิดไว้จริง ๆ ครับ
เซอร์ไพรส์ <laughs> ที่ถูกแล้วที่พามา
วันนี้เรามาเริ่มต้นวันดีๆ ด้วยการไปทำบุญตักบาตรร่วมกันครับ เดี๋ยวเรามาทานอาหารเช้าแล้วออกเดินทางกันครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยได้ขี่รถออกทริปแบบนี้ ควรหาโอกาสสักครั้งนะครับ มากับ Rider Club ได้ความทรงจำดีๆกลับไปอย่างแน่นอน ทริปที่ สอง นี้ขี่เลียบโขงเบิ่งดาว ยิ่งกว่าที่คิดไว้จริงๆครับ ทริปหน้า The Unexpected Journey จะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
เหนือความคาดหมายมากๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะบอกเรา หกสิบ และอีก สี่สิบ ให้เรามาว้าวเอง
สัมภาษณ์ชาวไทยดำหน่อยครับ คนนี้ใช่ไหมครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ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 
โอ้เป็นไงบ้างครับพี่
มันหลายเด้
เอ้าพี่ไม่ใช่คนไทยดำ
ไม่ใช่มากับพี่
ทางธรรมชาติ สวยงามยิ่งครับ